สวัสดีครับเพื่อนๆ มียูทูบเบอร์ชาวเขมรคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปนี้มา หัวข้อว่า 7 สิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติไม่ชอบประเทศไทย ชาวต่างชาติหรือชาวต่างด้าวกันแน่ฮะที่ไม่ชอบ ผมก็อยากรู้ขึ้นมาทันทีเลยว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบ แล้วได้ข้อมูลมาจากไหน ไล่แปลภาษาเขมรหัวแทบแตกก็ไม่เจอที่มาครับ ก็ถึงบางอ้อเลยว่านี่มันหัวข้อที่คิดไปเอง ไม่ใช่ชาวต่างชาติที่ไหนหรอกชาวเขมรเนี่ยแหละ ด้วยความเป็นเด็กใฝ่รู้ผมก็เข้าไปดูเลยว่าไอ้7สิ่งที่เขาบอกว่าทำให้ชาวต่างชาติไม่ชอบน่ะ มันมีอะไรบ้าง 1. ก็คือมลพิษทางอากาศ โอ้โห เล่นเรื่องนี้ถือว่าโหดมาก ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วเหรอ นี่ถือว่าเป็นการคิดเองเออเองที่แบบว่ามักง่ายมากอะครับ แต่ผมน่ะมีข้อมูลจริงนะ ชาวต่างชาติเขาบอกมา ว่ามลพิษทางอากาศของเขมรน่ะอยู่ในภาวะเลวร้ายมาก ก็เนื่องมาจากการก่อสร้างที่ไม่จบไม่สิ้นสักที แล้วมีอยู่ทั่วเมืองไปหมด แถมไม่มีอะไรที่จะมาป้องกันฝุ่นหรือเศษอะไรระหว่างก่อสร้างเลย รูปผมก็มีถ้าเขาอยากได้เดี๋ยวผมจะส่งให้ อ่ะหัวข้อที่ 2 มลพิษทางน้ำและชายหาด เขมรเขารู้หรือเปล่าเนี่ย ว่าชายหาดไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกกี่ที่ การที่เขาบอกออกมาแบบเนี้ยมันสะท้อนกลับไปหาตัวเขาเองนะ ก็เพราะชาวต่างชาติที่เขาไปเที่ยวเขมรนั่นแหละครับ เขาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอชายหาดเขมรมา มีแต่ขยะ แล้วมันไม่ใช่ขยะธรรมดานะ มันเป็นขยะหมักหมม บางคนงงขยะหมักหมมคืออะไร มันก็คือขยะที่อยู่มานานหลายปีจนเริ่มจะสลายไปบางส่วน หมักบ่มนานขนาดนั้น ถ้าเป็นเหล้าก็เป็นเหล้าราคาแพงเลยแหละ เรื่องที่ 3 ยุง ยุงครับยุง ตอนอ่านครั้งแรกอะผมหัวเราะเลยเขมรไม่มียุงเหรอ ขนาดอเมซอนยังมียุงเลย ถ้าต่างชาติไม่มาเที่ยวเพราะกลัวยุงนี่ก็คงไปไหนไม่ได้อะครับ ก็สมเป็นเขมรนะ เรื่องที่ 4 เรื่องการจราจร เขาบอกว่ารถไทยติดมาก การจราจรติดขัด อันนี้ก็ต้องขอยอมรับ น่าอิจฉาชาวเขมรนะ ที่ขับรถไม่ต้องสนใจกฎจราจรกันเลย ไฟเขียวไฟแดงก็จะไป คนจะข้ามถนนก็ไม่ให้ข้าม เลนซ้ายเลนขวาช่างมันก็จะไป เหมือนที่คู่รักเนเธอร์แลนด์เขาบอกว่าขับรถกันเหมือนเด็กอายุต่ำกว่า 10 ขวบ เรื่องที่ 5 สภาพอากาศเลวร้าย เลวร้ายแบบไหนล่ะ พายุเข้าหิมะตก ลูกเห็บ เรื่องที่ 6 นักต้มตุ๋นและขโมย มันไม่ใช่ว่าที่ไหนก็มีเหรอ แม้แต่เขมรเองที่เขาพูดเนี่ยเขาก็มีนี่อ๋อพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วย พัฒนาการด้านนี้ของเขาเจริญกว่าเรานะ เพราะเขามีขอทานด้วย มีปริมาณมาก และมีการฝึกอบรมวิชาชีพด้านนี้ให้กับเด็ก ดังนั้นขอทานของเขาจึงสามารถต้มตุ๋นและขโมยได้ในเวลาเดียวกัน อันนี้ผมไม่ได้คิดเอาเอง เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลได้ตาม YouTube เลยเกลื่อน ต่อไปเป็นข้อสุดท้าย เรื่องอุปสรรคด้านภาษา อยากบอกชาวเขมรนะ ว่าชาวต่างชาติที่มาเที่ยวไทยเนี่ยเขาพูดสวัสดีได้ทุกคน แล้วคนไทยน่ะสื่อสารกับต่างชาติเก่งมาก แม้แต่คนที่รู้ภาษาอังกฤษแค่คำพื้นฐาน เขาก็พูดไปทำไม้ทำมือไปก็สื่อสารกันรู้เรื่อง บางทียากมากๆก็เรียกเพื่อนมาช่วยกันแปล ทีนี้ประชากรชาวเขมรของช่องนี้เขาก็ถูกใจกันใหญ่ โดยไม่ดูเลยว่าสิ่งที่แอดมินช่องนี้พูดมีที่มาที่ไปหรือไม่ เพราะแบบนี้โบกตอถึงได้รุ่งเรืองในเขมร พูดปุ๊บเชื่อปั๊บขอแค่เป็นคนเขมรพูด ทีนี้มาฟังความเห็นกันดีกว่าครับ เป็นชาวต่างชาติเขาชื่อฮิโม
อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าประเทศไทยดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค เพราะนักท่องเที่ยวชอบมาก นักท่องเที่ยวจึงมาเที่ยวกันมาก แต่ละประเทศมีส่วนได้ส่วนเสียเท่ากัน ฉันคิดว่าประเทศไทยดีกว่า
เขมรว่าไงครับ คนต่อมาเป็นชาวเขมรชื่อจิกเกอร์
เป็นเรื่องดีที่แอดมินรู้จักประเทศอื่นๆรอบตัวเรา แต่ช่วยทำคลิปกัมพูชาตอนนี้หน่อยได้ไหม เรื่องข้อเสียและปัญหาที่เกิดขึ้นขณะนี้มันมีอะไรบ้าง และเราจะแก้ไขมันได้อย่างไร แนวทางและกลยุทธ์ในการแก้ไขปัญหาคืออะไร จากชาวกัมพูชาด้วยกัน
แล้วก็มีความเห็นตอบกลับเป็นชาวกัมพูชาอีกคนชื่อไลลี่
ฉันสนับสนุนความคิดของคุณ เราต้องสะท้อนประเทศของเราด้วย อย่าดูแต่ประเทศเพื่อนบ้าน พลเมืองชาวเขมรทุกคนจะต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างสัญญาณเชิงบวกให้กับประเทศของเรา แล้วโลกจะยอมรับประเทศของเราด้วยตัวมันเอง
อันนี้ดีครับ มีชาวเขมรที่มีความคิดแบบนี้หลายๆคน มันจะต้องดีกว่านี้แน่นอน คนต่อมาชื่อสมี
ภาษาอังกฤษในกัมพูชากว้างมาก เขมรรู้ภาษาอังกฤษ 60% ของประเทศ แม้แต่คนงานก่อสร้างก็รู้ คนงานก่อสร้างฟังแถลงงานของต่างชาติ ก็ฟังได้โดยไม่ต้องแปลด้วย
คนงานเขมรฟังแถลงการต่างชาติได้โดยไม่ต้องแปล แล้วมาทำงานก่อสร้างทำไมล่ะเนี่ย แถมยังฟังแถลงการต่างชาติด้วย เขาไปเรียนมากันตอนไหน หรือว่าเข้าใจได้โดยที่ไม่ต้องเรียน แถวบ้านใครมีต่างชาติพาเขาไปคุยกับคนงานเขมรหน่อยนะ คงจะคุยกันถูกคอน่าดู หัวจะปวด ชาวเขมรคนต่อมาชื่อโทน
ขอเสริม ข้อที่ 8 คนทั่วโลกรู้ว่าประเทศไทยเป็นหัวขโมยที่มีอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์
อันนี้ทั้งชมทั้งด่า เขมรคนต่อมาคือนายนรินทร์
ผมเคยไปเที่ยวเมืองไทย เพื่อนผมเรียนมหาวิทยาลัยที่ไทยด้วย สังเกตว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยชาตินิยม ผมไปเมืองไทยเพื่อลองใช้ภาษาอังกฤษแต่มันยากมาก ขนาดสาวไทยยังคุยกันยากเลย อื่นๆเขมรรู้มากกว่านั้น ขอบคุณครับ
ไปเมืองไทยเพื่อลองใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อที่คุณคุยภาษาอังกฤษกับสาวไทยไม่รู้เรื่องเนี่ย เป็นเพราะสำเนียงคุณหรือเปล่า ทำไมไม่รอกลับไปคุยกับคนที่บ้านล่ะ ถ้าคุยกับคนที่บ้านไม่รู้เรื่อง แปลว่าคุณน่ะมั่ว แต่ถ้าคุยรู้เรื่องก็แปลว่าเพราะสำเนียงคุณนั่นแหละมันแปลก คนต่อมาเป็นชาวต่างชาติชื่อซาน
จากซานฟรานซิสโก เชอรี่ไปเที่ยวกัมพูชามาได้เดือนหนึ่งแล้ว ไม่อยากกลับไปอีก
แล้วก็มีชาวเขมรมาตอบกลับ
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
เอาจริงๆนะในความรู้สึกของผมซานฟรานซิสโกเนี่ยน่าจะเป็นชาวไทยปลอมตัว อย่าไปทำอย่างนั้นเลยครับ เราโต้เถียงด้วยข้อมูลความจริงดีกว่า ส่วนความเห็นตอบกลับที่ว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา นี่มันสำนวนไทยนี่ งงเลยครับผมกับสองคนนี้ คนต่อมาชื่อโชด
ข้อมูลนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เท่าที่รู้นักท่องเที่ยวเมืองไทยเหมือนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ขนาดพวกเราชาวกัมพูชาก็ยังไปเที่ยวเลย
เป็นไงได้อ่านไหมแอดมิน แอดมินช่องนี่เป็นหมอนะ คนต่อมาชาวเขมรชื่ออีฟ
ฉันชอบวิดีโอนี้อยากให้ทำออกมาอีก ยิ่งเยอะยิ่งดี จากใจจริง ช่วยทำภาษาอังกฤษด้วยก็จะดีไม่น้อย
ผมตอบให้เลย เขาไม่กล้าทำหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลเท็จ ถ้าต่างชาติได้มาดูอ่ะเป็นเรื่องใหญ่นะ ทางช่องเองนั่นแหละที่จะรับมือกับชาวต่างชาติไม่ไหว ก็หลอกได้แต่คนเขมรด้วยกันเท่านั้นแหละครับ หรือจะอ้างว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษ มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าขนาดคนงานก่อสร้างเขายังรู้ภาษาอังกฤษเลย นี่เป็นหมอ อย่างต่ำๆเลยต้องรู้ภาษาเทพแล้ว ชาวเขมรคนต่อมาชื่อโคซ่า
น้ำประปาเมืองไทยอาบแล้วคันตามผิวหนัง และบนหัวก็มีแต่สิ่งสกปรก
ขอใส่เอฟเฟกต์หัวเราะหน่อยนะ มันคืออะไรครับเนี่ยอาบแล้วคันตามผิวหนัง แล้วบนหัวก็มีแต่สิ่งสกปรกเนี่ย นี่เขาพยายามจะแสดงความโสโครกของเขาให้ผู้อ่านดูเหรอความเห็นนี้มีคนกดไลค์15 นั่นหมายความว่ามีคนหัวสกปรก 15 คนรวมเจ้าของความเห็นด้วย และนี่ก็คือความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะ ชื่อว่าวิน
ชาวกัมพูชาไปทำงานกับคนไทยมาตั้งแต่ตอนยังพูดภาษาไทยไม่ได้ จนเดี๋ยวนี้พูดได้แล้ว แต่น่าแปลกที่คนไทยกลับพูดภาษาเขมรไม่ได้เลย
แล้วก็ใส่อิโมจิหัวเราะ แล้วทำไมเราจะต้องพูดภาษาเขมรได้ด้วยอ่ะ คุณมาทำงานในประเทศผม คุณเป็นลูกจ้างผม แต่ก็ไม่เป็นไร ปล่อยให้เขาเก็บความภาคภูมิใจนี้ไว้คนเดียว สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ